เล่นผิดคนแล้วสาวโชว์โหดใช้สัญชาตญาณและทักษะยูยิตสูจับโจรขโมยกระเป๋าล้มคว่ำจนหมดฤทธิ์กลางที่เกิดเหตุข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะซึ่งเขาได้รายงานเรื่องของโซวากัสสาววัย 25 ปีที่กลายเป็นที่พูดถึงในรัฐเปเรสเซเลดอนประเทศคอสตาริกาหลังจากที่เธอสามารถควบคุมโจรขโมยกระเป๋าที่พยายามก่อเหตุในร้านอาหารแห่งหนึ่งได้ด้วยการล็อกคอจนคนร้ายหมดฤทธิ์โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในระหว่างที่เธอกำลังจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์คนร้ายก็ได้เดินเข้ามาจากทางด้านหลังและพยายามคว้ากระเป๋าของเธอไปด้านวากัสให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นว่าผู้ชายคนนี้คว้ากระเป๋าของฉันแล้วฉันก็คิดว่าเขาจะเอามันไปไม่ได้ฉันเลยคว้าตัวเขาโยนเขาลงกับพื้นและถ้าให้พูดตรงๆว่าใช่ฉันได้จัดการเขาไปจนเลือดออกเลยสาวรายนี้ตอบสนองต่อเหตุการณ์ได้อย่างรวดเร็วโดยต่อสู้กลับและจับคนร้ายลงกับพื้นก่อนจะควบคุมตัวเขาไว้จนกระทั่งพนักงานร้านอาหารทำการโทรแจ้งตำรวจผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ได้อธิบายว่าเทคนิคที่เธอใช้ดูเหมือนจะเป็นท่าล็อกขาด้วยขาแบบ Triangle Choke ซึ่งเป็นทักษะของยูยิตสูและแม้ว่าผู้ก่อเหตุจะพยายามดิ้นหนีแต่เธอก็ยังสามารถควบคุมสถานการณ์ไว้ได้อย่างไร้ที่ติระหว่างการต่อสู้คนร้ายได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าและถูกตำรวจจับกุมในเวลาต่อมาวากัสยอมรับว่าเธอได้ใช้กำลังกับโจรไปจริงๆทำให้เขาถึงขั้นมีเลือดออกโดยในกระเป๋าของเธอมีเงินอยู่ราว 100,000 โคลอนคอสตาริกาหรือประมาณ 6,400 บาทฉันทำงานหนักมากไม่มีใครมาเอาของของฉันไปได้ง่ายๆแล้วทำเหมือนว่ามันไม่มีค่าอะไรวากัสกล่าวอย่างหนักแน่นด้านเจ้าของร้านอาหารฟรานซิสโกเบมูเดสแสดงความประหลาดใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมพูดไม่ออกเลยมันน่าตกใจพอๆกับทุกคนที่ได้เห็นคลิปเหตุการณ์นี้ที่น่าทึ่งคือโซวากัสไม่เคยผ่านการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้หรือยูยิตสูแต่อย่างใดโดยแม่ของเธอได้สังเกตว่าท่าที่ลูกสาวใช้มันดูคล้ายกับเทคนิคของบราซิเลียนยูยิตสูเลยทีเดียววากัสพูดถึงเรื่องนี้ด้วยรอยยิ้มว่าแม่บอกว่ามันเป็นท่ายูยิตสูอะไรสักอย่างหรือเทคนิคของบราซิเลียนอะไรทำนองนั้นแต่ฉันก็บอกแม่ไปว่าฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกนั้นเลยมันก็แค่ออกมาจากตัวฉันเท่านั้นเองอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่สาวรายนี้ได้ควบคุมโจรด้วยตัวเองซึ่งถูกบันทึกผ่านกล้องวงจรปิดและถูกเผยแพร่จนกลายเป็นไวรัลในโซเชียลมีเดียหลายคนเตือนว่าการเผชิญหน้ากับโจรอาจเป็นอันตรายแต่ด้านวากัสเชื่อว่าชายคนดังกล่าวไม่มีอาวุธเพราะเขาแค่พยายามคว้ากระเป๋าแล้วหนีไปเพียงอย่างเดียว พร้อมยังเปิดเผยว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอต้องป้องกันตัว เมื่อ2 เดือนก่อนเธอเคยเผชิญหน้ากับชายคนหนึ่งที่คุกคามเธอหลังจากเลิกงาน แต่ตอนนั้นเธอก็เลือกที่จะไม่แจ้งความกับตำรวจ จากประสบการณ์เหล่านี้เธอเริ่มรู้สึกมีแรงบันดาลใจที่จะฝึกฝนศิลปะป้องกันตัว โดยเธอกล่าวทิ้งท้ายว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันมีความกล้าที่จะทำสิ่งเหล่านี้ ฉันเลยอยากลองฝึกศิลปะการต่อสู้หรือการป้องกันตัวบ้าง เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ทั้งนี้ประเทศคอสตาริกามีอัตราโจรกรรมสูงที่สุดแห่งหนึ่งในโลก จากข้อมูลล่าสุดในปี 2567 ระบุว่า เกิดอาชญากรรมทั้งหมดราว 43,000 คดี โดยเฉพาะในเมืองที่วากัสอาศัยอยู่ เคยมีรายงานอาชญากรรม 113 คดีในปี 2563 โดยในปีที่แล้วมีรายงานเหตุลักทรัพย์และทำร้ายร่างกายรวม 6,300 คดี ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ